มาทุกคนมากินอาหารเที่ยงแล้ว ตอนเที่ยงนะกินตอนเที่ยงตอนเช้าไม่กินกินตอนเที่ยง วันนี้ทำสลัด สลัดซอสอะไรมันกัน chili sauce เขามีซอสอะไร
Salad sauce, sesame sauce.
Sesame sesame อ่ะ
Mochi sauce.
อืม Mochi อ่ะโอเค สลัดซอสสลัดซอส sesame ลูกชายทำอันนี้สปาเกตตี้ กับ tomato มีหมอปูทางซุป
Mushroom
Mushroom soup mushroom soup แล้วก็นี่ สลัดสลัดชาย นานี่กับยีย ก็มีนี่ด้วยค่ะ potato อ่ะ
Mashed potato.
Mashed potato mashed ให้ติง นี่ค่ะไอซอส mashed potato นี่ ยังไม่ได้ตักใส่ถ้วยเลยแต่อย่างตำอย่างละนิดอย่างละนิด นี่ มีที่เป็นเราเอ๊ะยูทูบไม่เห็นเลย หมอปูตึง มีเนื้อ ปิ้งบาร์บีคิวหมู กินแล้ว นี่ค่ะทุกคนมา อาหารตอนเที่ยง ทำเองอะทำเอง เพราะว่าลูกชายก็ทำเป็น คือทำแบบร้านอาหาร <laughs> ทำอย่างละนิดนะแต่ต้องใช้เวลา แต่นี่คือมันทำสำเร็จรูปไปแล้ว แล้วก็เรามาทำให้ร้อน โอเคนะคะ มา มาทุกคนมาทานอาหารตอนเที่ยงอะตอนบ่ายอะตอนบ่ายอะ โอเคนะคะ อร่อยไหมคะวันนี้ไก่เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ไม่ใช่ตอนเช้ากิน ตอนเย็นกิน ตอนบ่ายไม่ใช่ตอนเย็นตอนบ่าย ลูกชายทำลูกชายทำกินผักกินเห็ด ไก่ ไข่พริกไทยดำ ตอนนี้ก็อยากกินข้าวก็ใส่ข้าวไปด้วย น่าอร่อยนะคะทำเอง อะไรก็ได้ทำได้ทุกอย่าง ถ้าอยากจะกิน <laughs> มีเห็ดมีบรอกโคลีมีเต่าอะไรก็ใส่แบบนี้อร่อย แล้วแต่ใครใส่ผักแบบไหนก็ได้ ใส่ potato ก็ได้ potato อะไรแบบนี้ถ้าเราไม่มีข้าวเราก็ใส่ potato ก็ได้